ค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้ยายจ่อยพาแซ่บสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่ค่ะ มาชมกับยายจ่อยเลยค่ะ ตำกุ้งสดทะเลเดือด เบ้ย เป็นเมนูโปรดที่สุดของยายจ่อยนะคะ มีผักบุ้งนะคะ มีต้มหน่อไม้มานี่ มียอดทานตะวันอ่อน มีผักกระถิน พี่น้อง อยู่ทางพี้ผักกาดพี่น้องค่ะ เว้ามาน้ำลายแตกแล้วค่ะ เฮาบ่เว้าหลายยายห่างเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง จวดจัดกับยายจ่อยเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ซดน้ำซะก่อน โอ้ย น้ำล้นถาดพี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่ง น้ำล้นถาดยายจ่อยแล้ว ลูกจ๋ามาอีกแล้ว กินไหมครับผม
บ่ครับ
ขอบคุณครับ หิวมากเลยนะ หิวมาก แคบหมูเหือก กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยจ้า มาค่ะ ผู้ใดบ่ได้กินข้าวแลงมา ยายจ่อยเลยจ้ะเด้อ ฉ่ำมาก แซ่บหลาย น้ำหลายแฮง ซดน้ำครับ โอ้ย เอาไปจุ่มน้ำก่อนพี่น้องค่ะ ลุยน้ำ ลุยน้ำ ยอดทานตะวันลุยน้ำ โอ้ย พี่น้องจ๋า มื้อนี้แซ่บหลายจ้ะ บอกน้องเอ๋ว่า จัดไปเลยลูก แซ่บๆ ผักเจ๊จอยพี่น้องจ๋า ขออภัยเด้อจ้ะ ต่อเลย น้ำไหลแห้ง ซดน้ำก่อน พี่น้อง กุ้งฉ่ำๆ ตัวใหญ่ๆ เลย น้ำนัวนัวจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บหลายจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง ทางไกลทางไกลจ้า มากินตำกุ้งสดกับยายจ่อยมื้อนี้แซ่บคัก อยากจัดมาหลายมื้อแล้ว ส่วงคักบัดนี้จ้า เผ็ดๆ ค่ะพี่น้อง แคบหมูเจ้านี่กรอบดีจ้ะ เผ็ดจ้า เผ็ดจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้บอกน้องเอเผ็ดสลบเลย หายแล้ว จัดซองเลยจ้าพี่น้อง เอาลงไปลอยน้ำมันกุ้งอ่ะ <laughs> กุ้งลอยน้ำพี่น้องจ๋า จวดจาดฟาดสองตัวโลดจ้า เผ็ดจ้า อุ้ย กุ้งยายจ่อยมื้อนี้สะใจอีหลีพี่น้องจ๋า ตัวใหญ่ฉ่ำสด ยายจ่อยเผ็ดหลาย ผักสลัดก่อนพี่น้องจ้า ยายจ่อยมาแต่งขอบนะ แก้เผ็ด มาลูกมา ย่ากินข้าวเหนียวออกครับ ฝนกะตกเมื่อวานเนี่ยพี่น้องจ๋า มื้อนี้กะอากาศร้อนคือเก่า น้องเอ๋มันตำบักพริกให้ยายจ่อย มันตำกุ้งสด เป็นแต่ตอนบักพริกอร่อย <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้น้องเอ๋สุดยอดเลย ตำสะใจยายจ่อยค่ะ เหลืออยู่สองสามตัวพี่น้อง โอ้ย เผ็ดแน่ เผ็ดแน่ ยายจ่อยจัดสองตัวเลยเด้อจ้ะ ข้ามหนึ่งสองตัวเลย ลอยน้ำ ลอยน้ำซะก่อน แซ่บมากค่ะ แต่ว่าเผ็ดแฮงคือกันพี่น้องจ๋า ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด <laughs> ใกล้สิหายแล้วยายจ่อย เตรียมโทษจ้ะ ยายจ่อยกินกุ้งย่างสองตัวพี่น้อง อันนี้มีตั้งแต่ตอนบักพริกน้องเอ๋ โอ้ย ยายจ่อยสู้บ่ไหว เอาสองตัวนี้พอแล้วจ้า บ่ไหวแล้ว ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เดี๋ยวใด สองตัวสุดท้ายจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆกับยายจ่อยได้อค่ะ อุ้ย มื้อนี้สะใจดีค่ะ ยังแต่น้ำพี่น้องค่ะ ยังแต่น้ำกับตอนบักพริก ว้าย <laughs> ยายจ่อยสู้บ่ไหว ตอนบักพริกอ้อยต่อยเด้อ กุ้งเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย ยายจ่อยกำลังสิไห้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เอาละค่ะ ยายจ่อยพามาพี่น้องมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดยายจ่อยก็กราบขออภัยเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณ FC ที่อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ แล้วก็ FC ทาง สปป.ลาวเนาะค่ะเนาะ ยายจ่อยกราบขอบพระคุณทั้ง FC ที่อยู่เมืองไทยของเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะ ขออำนวยอวยพรให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง มีเงินมีทองไหลมาเทมาหลายๆ เต็มสองกระเป๋าเลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า